นี่คือทีเด็ดของอาหารไทยเราเลยที่สูตรเรานิ่งและเขียวหวานแบบนี้
ที่นี่ร้านครัวคันไถจังหวัดนนทบุรี ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมคลองบางบัวทอง โดดเด่นเรื่องเมนูที่ทำจากปลาน้ำจืด เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ ส่วนเมนูเด็ดที่คุณเอและคุณนิรุตจะมาล้วงสูตรเด็ดให้คุณผู้ชมได้ทำตามกันในครั้งนี้ก็คือปลาช่อนผัดเขียวหวานนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
พี่แม่ครัวชื่ออะไรครับ
ชื่อสมรค่ะ
พี่สมรคุณผู้ชมครับ
อือฮึ
อยู่ร้านครัวคันไถที่เปิดมาแล้ว
ยี่สิบเก้า สามสิบปี
สามสิบปีคุณผู้ชมเปิดมาแล้วสามสิบปีนะฮะอยู่ที่อำเภอ
ปักเกร็ด
อำเภอปากเกร็ดคุณผู้ชมเป็นร้านสวยเลยนะฮะ
อยู่ริมคลองเลยนะ
ริมคลองคลองบางบัวทองที่ต่อออกไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
แต่เราไม่ได้อยู่บางบัวทอง
ใช่อยู่ปากเกร็ด
เราอยู่ปากเกร็ด
เจ้าของร้านตัวจริงเนี่ยคือคุณพ่อพิษคุณพ่อพิษนี่เป็นชาวนาแถวนี้นะครัวคันไถก็เป็นชื่อเพราะว่าที่บ้าน
ตำนา
ทำนาเท่านั้นเองนะฮะอาหารของครัวคันไถเนี่ยขึ้นชื่อเลยคือเป็นอาหารปลาน้ำจืดปลาซะส่วนใหญ่อาหารท้องนาอะไรที่อยู่ในนาเนี่ยมีครบเลย
นี่ นี่ดูสมุนไพรสิ
โอ้โห
ซะทั้งหมดเลยข้างหน้าเราเนี่ย
วันนี้จะทำอะไรฮะ
อ๋อวันนี้จะทำปลาช่อนผัดเขียวหวานค่ะ
พระเอกเขาก็คือปลาช่อนปลาช่อนที่ที่ลวกมาแล้วยังเนี่ย
ลวกแล้วค่ะ
อ่าลวกมาแล้ว
ลวกมีพุงมีอะไรมาครบเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่กี่ตัวจ๊ะเนี่ย
อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวเดียวเอง
หนึ่งตัวทวดโอ้โห
งั้นเริ่มต้นเราทำอะไรก่อนครับ
อ๋อ เราต้องเอาปลาค่ะมาต้มก่อน
อ่าต้มเสร็จแล้วอันนี้ต้มเสร็จแล้ว
ต้มต้ม
ต้มเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ผัดเครื่องแกงให้หอม
ผัดเครื่องแกงเครื่องแกงมีอะไรบ้างงั้นถามเลย
อ่า มีพริกแกง
ละเอียดมาก
พริกแกงนี่ใส่อะไรบ้างจ๊ะ
มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริกขี้หนูค่ะ มีกะปิ
ขาดไม่ได้
มีเกลือ มีพริกไทยขาว
พริกไทยขาว
มีรากผักชี มีมะกรูด มีข่า ตะไคร้ แล้วก็มีโหระพา
แล้วทำไมตรงนี้มีนมด้วย
อ๋อ อันนี้เราจะมาผัดค่ะ
เพิ่มความมัน
นมสดเหรอ
ค่ะ นมสด
และมีกะทิ
โอ้
อ่าครับ
ค่ะมีกะทิค่ะ
เพราะว่าเขียวหวานกะทิไง
ค่ะ
กะทิจำเป็นมาก
มีนมสดมาเพิ่มหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ
มีน้ำปลา มี
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็มีมะเขือพวง
มะเขือพวง
ครับ
มีข่า
อันนี้กระชายค่ะ
กระชาย
เอากระชาย ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้า
ค่ะ
ใบโหระพาเอาเลยทำเลยครับ
ค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยเหรอมันไม่ไหม้เหรอ
อาจจะต้องการอันนี้อาจจะต้องการคาราเมลอย่างนั้นอ๋อ
โอ้โห โอ้พริกขี้หนูลงไปเลยโอ้โหหมดนั่นเลยนะ
อ่าคุณผู้ชม มา
พริกขี้หนูซอยสับหนึ่งถ้วยแล้วยังใส่พริกแกงลงไปอีกหนึ่ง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 ไหมหนึ่งหนึ่งถ้วยหมดเลย
โอ้ หนึ่งถ้วยเต็มโอ้โห
เพราะพี่สมรบอกว่าใส่หมดเลย
โอ้โหผัดให้หอม
เอ่อมารวนให้หอม
ของเดิมก็หอมอยู่แล้วนะฮะ
ผัดไปแล้วทีหนึ่งนะเมื่อกี้พี่เอดมไม่เป็นไงอ่ะ
ฮะ หอมมาก
อืม
เครื่องแกงหอมมาก
ต้องหอมสิสมุนไพรทั้งนั้นเลยร้อยแปด
ครับ อืม
ใส่กะทิ
อืม กะทิหนึ่งถ้วยเลยนะ
เอ่อบ้านนี้ก็ใส่กะทิที่หลังนะบ้านหนึ่งก็จะใส่กะทิลงไปก่อนครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่ไปดึงน้ำมันของเครื่องแกงไงเออผัดเครื่องแกงก่อนเนี่ยมันจะไปดึง
ผัดให้ขึ้นอันนี้ใช่ไหม เท่าเท่าเท่าที่ดูเนี่ยเพราะว่าเครื่องแกงผัดจนน้ำมันขึ้นแล้วคุณผู้ชมก็เลยก็เลยได้กะทิที่หลังได้อันนี้ขาดไม่ได้นะมะเขือพวง นี่ใส่สุดท้ายคือ
นม ให้ให้เขาข้นมากขึ้นใช่ไหมพี่สมร
ไฟกลางๆนะฮะ
รสชาติกลมกล่อมแต่ว่าสมัยโบราณเราไม่มีเราไม่รู้จักนะเนี่ย
มาแล้ว โรยลงไปแล้ว ปลาตอนต้มนี้ใส่เครื่องเทศไหมฮะ
ตอนต้มเหรอคะ
ไม่ใส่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 
ใช่ ไม่ใส่อะไรเลยนะฮะอ๋อไม่แบบต้มกับข่าต้มอะไรไม่ต้มเลยนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันมาเกิน
เดี๋ยวมาเกินนะ
มาเกินมาเกิน
อ่า
ก็จะตักขึ้นมาแล้วห้ามไปอย่างนี้นะเนื้อจะเละหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมดูสิฮะดูสิฮะ
ดูดิฮะ อือหือ
เออ
อย่าอยู่เลย
อยู่เลยเออเอาละ ดูสิว่า
เป็นยังไง
โอ้โหขอบคุณครับ
มันจะกินคนเดียวได้ยังไงแล้ว
เราต้องราด
โอ้โห
แฉะแฉะลงไปหน่อย
ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ยังสิเดี๋ยวจะ
พอแล้วพอแล้ว
อือ
ก็ไม่ได้เผ็ดแบบทะลุบาดาล
อือหือ
เขามีความกลมกล่อมนะมีกะทิมีหวานมีเค็มมีเผ็ดทุกอย่างมันรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะ
อือหือ
หอมเครื่องแกงเขามากๆอ่ะ
ปลาช่อนผัดเขียวหวานคุณผู้ชมรสชาติเนี่ยเด่นเขียวหวานแท้ๆเลยคือคือคือเด่นเครื่องแกงมากต้องเรียนคุณผู้ชมว่าแกงเขียวหวานที่ทำออกมาไม่หวานมากมีเค็มนำแล้วมีความมันและหอมเครื่องแกงแบบเนี้ย
แต่ต้องมีหวาน
นี่คือทีเด็ดของอาหารไทยเราเลยที่สูตรเรานิ่งและเขียวหวานแบบนี้สำหรับครัวคันไถเนี่ยต้องเรียนว่ารสชาติจัดจ้านมาก ตัวเนื้อปลาดีมากแล้วเราตักชิ้นที่ดีที่สุดมาทานด้วยคือชิ้นพุงคุณผู้ชมว่าโอ้โหพุงอร่อยมาก
ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น
อร่อยมากคำแรกเข้าไปนี่อื้อหือเลยต้องบอกว่าเครื่องแกงเขาถึงเครื่องมากสัมภาษณ์ลุงพิษลุงพิษบอกว่าเครื่องแกงเนี่ยมีเครื่องปั่นในยุค ยี่สิบห้า ปีที่แล้วราคาหลายสตังค์มากทุกวันนี้ยังใช้งานอยู่นะครับและมีสูตรเครื่องแกงอย่างเดียวสิบแปดชนิด
โอ้โห
และนี่คือเครื่องแกงเขียวหวานที่ เราชิมแล้วเราต้องเรียนคุณผู้ชมว่ารสชาติอย่างนี้เลย สุดยอดอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
รสชาติ แบบธรรมชาติอร่อยมาก
คุณผู้ชมครับนี่คือสูตรลับของ สามสิบ ปีครัวคันไถวันนี้ถ้าคันไม้คันมือลองดูฮะลองผัดกันดูแบบนี้นะแบบที่คุณแม่ครัวพี่
สมร
พี่สมรผัดโชว์เรานะครับสัปดาห์หน้ารอบจานรอบโลกไปไหนกันอย่าลืมติดตามวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สมร สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ